ลำดับต่อไป
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช จิตอาสาพัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดชุมชน ริมแม่น้ำ คูคลอง
สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้า ครับชุดที่สองครับเป็น
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญพี่น้องจิตอาสาปล่อยพันปลานะครับรบกวนท่านช่วยขยับรถด้วยนะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับขยะใบไม้ นะครับที่อยู่ในบริเวณศาสนสถานของพระคุณเจ้านะครับถือว่าเป็นการกระทำความดีนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า ตามที่พระคุณเจ้าได้เรียก นะครับรบกวนเจ้าหน้าที่บริการน้ำดื่มนะครับให้พี่น้องจิตอาสาด้วยนะครับ ในส่วนของไปร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ด้านนอก
จะขอรับใช้ทำคุณให้แก่แผ่นดินเรา แด่องค์ไอศูนย์ผู้มีคุณต่อแผ่นดินไทย แม้